ส่วนข่าวต่อไปเนี่ยชายอายุ เจ็ดสิบ ปี โอ้โห ถ้า เจ็ดสิบ ปีนี่เรียกคุณตาได้แล้วนะ ก็ขับรถเก๋งผ่านด่านตรวจ ตำรวจดูทรงและแบบนี้น่าจะเมาแน่ๆ ก็เลยจับให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ เป่าเข้าไปเลขที่ออก สองสองสอง ค่ะ สองร้อยยี่สิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาให้เหตุผลอะไรทำไมต้องดื่มเหล้าย้อมใจค่ะ
อีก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 อ่าโอเค
อืมได้โอเค
เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเครื่องเครื่องประมวลเยอะ เออ เลขสองสองสองพี่
เออมาแน่คุณตางวดนี้
ป๊าด นี่
อุ้ยอะไรมันจะได้เลขตองขนาดนี้สวยไหมคุณเพ็งลบสองสองสอง
ใช่
ถ้าเลขอะสวยแต่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถ้าแอลกอฮอล์ขนาดนี้ไม่ดีนะ
ก็ดีเนี่ยพี่ตำรวจป๊าดอุทานมาก่อนเลยอ่ะสองสองสองนะคะคุณผู้ชมตัวเลขที่ออกเป่าออกมาเป็นแบบนี้เกินที่กฎหมายกำหนดไปเยอะเชียวคุณตาเหตุเกิดบริเวณตรงด่านตรวจวินัยจราจรป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายเมื่อคืนที่สภ.บ้านค่ายเขาก็ตั้งด่านนะคะอยู่ตรงจุดเนี้ยระหว่างที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่ปั๊บมีรถเก๋งขับผ่านมาเรียกให้จอดไปเจอชายอายุเจ็ดสิบปีเปิดกระจกลงมาลักษณะแบบเดินเซแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทรงตัวจะไม่ค่อยไหวแล้วตำรวจแบบนี้โอ้ยดูทรงเมาแง่แง่อาการแบบโยกเยกมาแล้วอะตอนแรกไม่ยอมนะไม่ยอมเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็พูดจาบ่ายเบี่ยงหลายรอบบอกขอไปสูบบุหรี่ก่อนตำรวจก็อ่ะรอสักพักชวนคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นานสุดท้ายเอ้าเป่าก็เป่าเอ้าจัดไปปูด
อ่า รู้เรื่อง
สองร้อยยี่สิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณลุงเล่าบอกว่าเนี่ย ชีวิตมันเศร้านะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยคุณลุง
ลุงบอกว่าขับรถมานะแล้วก็จะไปที่วัดบ้านเก่าซึ่งจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่เก็บกระดูกภรรยาที่ตายไปแล้วโกรธอยู่ที่นั่น
เอาเมียตายแล้ว
ตั้งแต่ภรรยาเสียเนี่ยใช้ชีวิตมาดีมาคนเดียวตลอดไม่มีใครจนกระทั่งเมื่อคืนเป็นคืนปีใหม่ทั้งเหงาและคิดถึงเมียมากกว่าทุกวัน
เอาโสด ก็เลย
เลยตัดสินใจว่าจะไปเยี่ยมกระดูกภรรยาเลยต้องมีการดื่มเหล้าย้อมใจมาก่อน
แล้วดื่มมากี่ขวด
ไม่บอกไม่บอกว่าดื่มมากี่ขวดแต่ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอตำรวจกะว่าจะแค่ดื่มเหล้าย้อมใจคิดถึงเมียรักที่จากโลกนี้ไป
แฟนที่บ้านเก่า
ไปหาที่วัด
ที่วัด
ที่วัดบ้านเก่า
ครับ คือแฟน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ผมจะไปหาแฟนผมแล้วผมก็จะกลับ
ครับผม
ผมอยู่คนเดียว
อืม
เออแล้ววัดก็โอ้โหก็ตั้งชื่อวัดเนาะ
ค่ะวัดบ้านเก่า
มีอะไรโอ้วัดบ้านเก่ากลับบ้านเก่าไปเลยจริงๆเออ
ค่ะ อ่ะก็ถูกดำเนินคดีไปนะ
แล้วจะได้ความเห็นใจไหมอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันผิดกฎจราจรอ่ะ
เขาบอกให้เน้นตักเตือน
โอ้ย
สองร้อยยี่สิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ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 เนี่ยเดินเนี่ยจะไม่ไหวเลยแล้วจะไปขับรถยังไงนะคะเอาฝากกันไว้เลยนะคะดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสฝากกันเอาไว้นะคะคนข้างหลังเป็นห่วงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ